สวัสดีค่ะนักเรียน ครูพลอยนะคะ จะมาสอนวิชานาฏศิลป์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เจอกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า เรามาดูที่ความหมายของนาฏยศัพท์กัน นาฏยศัพท์นะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกริยาท่าทางในการฝึกหัด หรือการแสดงนาฏศิลป์ไทย เช่นคำว่าจีบ ตั้งวง เหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนท่า ปะเท้านะคะ ท่าปะเท้าเนี่ยให้นักเรียนนะคะ ยืนเท้าเอวนะคะ แล้วก็ยืนเดือนเท้าขวานะคะ แล้วก็ใช้ ปลายจมูกเท้านะคะ แตะที่พื้นเบาๆนะคะ อ่า ทำได้ไหมคะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่ายกเท้า อ่า ให้ต่อจากท่าที่แล้วเลย นักเรียนยืนปะเท้าอยู่ใช่ไหมคะ พอให้นักเรียนปะเท้าหนึ่งทีแล้วก็ ยกเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็ย่อเข่าลงนะคะ ทำได้ไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นท่าจีบหลังหรือจีบส่งหลังนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย จีบแล้วก็ส่งไปทางด้านหลังเลยนะคะ ส่งให้สุดแขนเลยค่ะ ทำได้ไหมคะ น่าจะทำกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ย เป็นท่าทางการร่ายรำเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและสื่อความหมายมาสู่ผู้ชม อ่า เรามาดูกันว่าท่า ภาษาท่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ท่านกหรือท่าบินนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทำนะคะ ตามภาพเลยค่ะ อ่า กางมือออกไปทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ เหมือนท่าตั้งวงนะคะ แต่ว่านิ้วโป้งจะแนบชิดติดไปเลยนะคะ อ่า เรียกว่าท่านกนะคะ ต่อไปเป็นท่ารักนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย เอามือสองข้างเนี่ยประสานไขว้กันไว้ที่หน้าอกค่ะ อ่า วางไว้ที่หน้าอกเรียกว่าท่ารักนะคะ ต่อไปเป็นท่ายิ้มนะคะ ท่ายิ้ม อ่า เอามือซ้ายจีบที่ปากค่ะ เรียกว่าท่ายิ้มนะคะ อ่า จีบอยู่ตรงปากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าตายนะคะ ให้นักเรียนแบมือแล้วก็กางออกข้างลำตัวค่ะ แขนไม่ต้องตึงนะคะ อ่า เรียกว่าท่าตายนะคะ ต่อไปเป็นท่าเฉิดฉิน อ่า ท่าเฉิดฉิน ท่าเฉิดฉินเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ย ตั้งวงระดับปาก แล้วก็ ตั้งวงบัวบานระดับศีรษะ อ่า ตามภาพเลย แล้วก็ เอียงตามภาพเลยนะคะ ต่อมาเป็นท่าชี้นะคะ ท่าชี้ให้นักเรียนนะคะ เอานิ้วชี้เนี่ย ชี้ไปทางด้านหน้านะคะ อยู่ระดับ อ่า ระดับสายตานิดนึงนะคะ แล้วก็กดปลายนิ้วชี้ลงนะคะ เรียกว่าท่าชี้นะคะ ต่อมาท่าตัวเรา ท่าตัวเรานะคะ ให้นักเรียน อืม จีบหงายที่หน้าอกนะคะ อ่า เรียกว่าท่าตัวเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำได้ไหมคะ ถ้าใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะจำไว้นะคะว่าแต่ละท่าแต่ละท่าเรียกว่าท่าอะไร เพราะว่าครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่นกันนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ ก็คือเกมจับคู่นาฏยศัพท์นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไว้ให้ ถ้านักเรียนคนไหนถนัด อ่ะ กดลิงก์ก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ได้เลย หรือถ้านักเรียนคนไหน ถนัดสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูที่วิธีการเล่นบ้าง พอกดเข้าไปในลิงก์เนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้นะคะ ให้นักเรียนกดคำว่าเริ่มเลยนะคะ พอกดเริ่มใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนจับคู่ค่ะ จับคู่พอจับคู่เสร็จแล้วให้ กดคำว่าส่งคำตอบนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ พอคะแนนขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแคปหน้าคะแนนเก็บไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่แคปหน้าคะแนนเก็บไว้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่า leaderboard นะคะ และจะมันจะมีขึ้นให้นักเรียนใส่ชื่อ ครูจะให้นักเรียนใส่ชั้น จุด ห้องนักเรียนที่นักเรียนศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็เท่ากับเลขที่ของนักเรียนเองนะคะ อ่ะ แล้วมาดู สิ่งที่ต้องส่งครูนะคะ ก็คือ ที่นักเรียนแคปคะแนนไว้อะค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ ส่งให้ครูในอัลบั้มไลน์เหมือนเดิมนะคะ ก็อัลบั้มเดิมเลยค่ะ จะได้หากันง่ายๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหน หรือทำอะไรไม่ได้ตรงไหนก็ทักมาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูก็จะตอบนักเรียนให้เองนะคะ ก็ช่องทางเดิมนะคะ เดี๋ยวครูก็จะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ